ค่ะ
ตอนนี้อำนาจอธิปไตยเนี่ยจริงๆแล้วมันมีสองชนิดนะครับ ส่วนมากเรามักจะ พูดกันชนิดเดียวนะครับ อย่างเช่นว่า อำนาจอธิปไตยของรัฐหรือของชาตินะครับ กับอำนาจอธิปไตยของประชาชน
ค่ะ
มีสองอันนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นอำนาจอธิปไตยของชาติหรือของรัฐนั่นนะครับ มันก็จะทำให้ชาติเป็นเอกราช ถ้าชาติไม่มีอำนาจอธิปไตยมันก็เป็นชาติที่ไม่ใช่เป็นชาติที่เป็นเอกราชนะครับเช่นเป็นเมืองขึ้นเขาหรือเป็นรัฐอะไรพวกนี้ อีกอันนึงก็คืออำนาจอธิปไตยของประชาชน ดังนั้นมันจึงมีอำนาจอธิปไตยของชาติและอำนาจอธิปไตยของประชาชน หรือของรัฐก็ได้ นะครับอำนาจอธิปไตยของชาติหรือของรัฐนั้นก็เรียกว่ารัฐาธิปัตย์นะครับ และผู้ที่ถืออำนาจนี้ก็คือประมุขนะครับ ส่วนอำนาจอธิปไตยของประชาชนก็เป็นอำนาจอธิปไตยอีกอันหนึ่ง แต่ว่าเป็นของประชาชนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะได้ยินศัพท์คำหนึ่งว่า ประเทศที่เป็นเมืองขึ้นเนี่ยอย่างสมมุติประเทศอินเดียที่เคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษเนี่ยนะฮะ เขาจะประกา
ค่ะ
ศเอกราชอะไรอย่างเงี้ย หรืออย่างที่อเมริกาเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษเขาก็ประกาศเอกราชนะครับ การประกาศเอกราชหรือการต่อสู้เพื่อให้ได้อำนาจของรัฐเนี่ยคืออำนาจรัฐาธิปัตย์กลับคืนมาเนี่ยเพื่อเป็นอำนาจของรัฐเนี่ยนะครับ การต่อสู้ชนิดนี้เขาเรียกว่าปฏิวัติ ประชาชาติ นะครับ ส่วนที่ประชาชนเป็นระบอบเผด็จการและประชาชนต้องการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เขาเรียกว่าการปฏิวัติประชาธิปไตย ก็คือการปฏิวัติของประชาชน ดังนั้นการปฏิวัติ มันจึงมีสองชนิดเนี่ยเขาเรียกว่าปฏิวัติประชาชาติและปฏิวัติประชาธิปไตย เคยได้ยิน <laughs> ว่ามันมีสองชนิด ปฏิวัติประชาชาติก็ทำให้เป็นประเทศเป็นเอกราช ปฏิวัติประชาธิปไตยก็คือทำให้ประเทศ ทำให้ประชาชนมีอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนก็คือเปลี่ยนระบอบเผด็จการเป็นระบอบประชาธิปไตยนั่นเองนะครับ
ครับ
อย่างของเราที่กำลังทำใช่ไหมคะ
เพราะนั้นการ ฮะ
ที่กำลังจะทำ
ใช่เลย แต่ว่าบ้านเราไม่เข้าใจกันนึกว่าความขัดแย้งขนาดนี้ทำไมมันถึงไม่ยอมยุติทำไมมันถึงลงไม่ได้เนี่ยจริงๆมันเป็นการปฏิวัติประชาธิปไตยครับ แต่ว่า
ค่ะ
ไอ้คนเสนอจะไปเปลี่ยนแปลงประเทศบอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องการปฏิวัติแต่ว่าจะแก้ปัญหาประเทศโดยไปเรียกว่าปฏิรูปเนี่ยผิดอย่างร้ายแรงครับ
ค่ะ ก็เขายังยืนยันอยู่นี่คะว่าประเทศ
มันต้องพูดปฏิวัติครับ
เขายังยืนยันกันอยู่ว่าประเทศเป็นประชาธิปไตยแล้ว
นี่ก็คือปัญหานะครับ แต่ตอนนี้ว่าไอ้กฎเกณฑ์ที่เกิดขึ้นอย่างเนี้ยมันสะท้อนว่าบ้านเมืองกำลังจะเปลี่ยนแปลงอันนี้ท่านแสดงว่ายังไม่เป็นประชาธิปไตยนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นจะไอ้การขัดแย้งรุนแรงในประเทศไทยเนี่ยมันจบไปนานแล้วถ้าเป็นประชาธิปไตยนะครับ อันนี้มันไม่จบหรอกเพราะว่าถ้าหากว่าไม่สร้างประชาธิปไตยความขัดแย้งอย่างนี้ก็จะไม่จบมันจะขัดแย้งไปเรื่อยแหละครับจนกว่ามันจะเป็นประชาธิปไตยจนได้แหละครับ